สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ คันนี้เป็นรถ Isuzu MU-X กับแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์แบรนด์ แอล ดับเบิลยู ซี อีกเช่นเคยค่ะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากเรานำรถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้แน่นอนรับน้ำหนักได้กว่า สามร้อย กิโลกรัมนะคะ ติดตั้งแบบไม่เจาะตัวรถ สินค้าเป็น pre-order เหมือนเดิมนะคุณพี่สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น original รุ่นแรกนะคะ ที่ออกแบบมาให้รองรับฟังก์ชันของการรับน้ำหนักได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้เรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบาย ก็จะแนะนำเป็นรุ่นแบบสวิงนะคะ แต่ข้อเสียของสวิงก็คือถ้าคุณพี่มีมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่หนักมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จะไม่ค่อยแนะนำนะคะ ไม่แนะนำเลยแหละคุณพี่ เพราะว่าตัวการรับน้ำหนักของสวิงเองอะค่ะ จะทำได้เต็มที่เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่มากนะคะ มันก็จะ ไปทิ้งน้ำหนักในช่วงของตัวสวิงเนาะ อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะบรรทุกได้นะคะ และอาจจะส่งผลเสียต่อการใช้งานนั่นเองเนาะ อ่า ตัวนี้ในเซ็ตแน่นอนได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชุดสะพานนะคะ เอาไว้เข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นลงด้วยความสะดวกเนาะ ในเซ็ตก็จะมาพร้อมชุดไฟนะคะ จัดเต็มเลยในส่วนของตัวระบบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟหรี่และไฟเลี้ยวนะคะ เห็นได้ตามฟังก์ชันเดิมของตัวไฟที่ตัวรถนั่นเอง ชุดสายรัดสามเส้นนะคะ ขนาด สอง เมตร สอง เส้นและ สาม เมตร หนึ่ง เส้นนะคะ ตัวนี้สายไฟ เอ่อ ขออภัยคุณพี่สายรัดนะคะ สายรัดเนี่ยก็จะรับบริเวณแฮนด์ด้านหน้านะคะ สอง จุดเป็นหลัก แล้วก็ตัว เอ่อ เบาะนะคะ ช่วงด้านท้ายอีกหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้บรรทุกด้วยนะคะ คุณพี่ adapt ได้ตามมอเตอร์ไซค์เลย ก็จะมีจุดยึดสายรัดให้ทั้งหมดสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา มีถาดต่อขยายให้นะคะ ในกรณีถ้าลูกค้าขนมอเตอร์ไซค์ขนาดยาวเนาะ อ่า ก็จะมีตำแหน่งสำหรับบิ้วตัวไฟด้วยนะคะ ถ้าเราใส่ตัวถาดต่อขยายไปแล้วอะค่ะ ตัวไฟสามารถย้ายมาประกบตรงนี้ได้ ก็จะได้เห็นชัดเจนทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่บังระบบไฟเดิมเนาะ ตัวขายึดมาตรฐานนะคะ แปด มิล ก็จะเป็นขายึดที่สามารถยึดแล้วก็รับน้ำหนักได้จริงๆ โดยที่ไม่เจาะนะคะ ของตัว MU-X เองค่ะ มองไม่เห็น อยู่ <laughs> อีกฝั่ง แล้วก็ระบบไฟจะเชื่อมกับตัวปลั๊กนะคะ ก็คือต่อไปที่ปลั๊กตัวเดียวเลย ก็คือเป็นปลั๊ก seven ways นั่นเอง ถ้าเราไม่ใช้งานถอดปลั๊กออก ดึงปลั๊กเข้าออกจบนะคะ ไม่ต้องไปต่อไฟใหม่ให้เสียเวลาเนาะ ไม่ใช้งาน ตัวนี้ค่ะ ถอดออกได้เลยนะคุณพี่ไม่เกะกะนะคะ เราคาตัวขายึดที่ยึดกับแชสซีด้านในไว้เนาะ ไม่อย่างนั้นถ้าถอดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานยากแล้วคุณพี่อาจจะต้องใส่เองนะคะ มันลำบาก เราก็แนะนำคาตัวขายึดไว้นะคะ แล้วก็ถอดตัวสลักออก ยกตัวถาดทั้งเซตตรงนี้ออกได้เลยนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะนานๆทีไปทริปนะคะ หรือว่ามีพื้นที่การจอดรถค่อนข้างจำกัดนะคะอ่า แล้วก็ที่สำคัญตำแหน่งป้ายทะเบียนนะคะ สามารถย้ายได้นะคะ กรณีถ้าคุณพี่ใช้งานจริงเนี่ยแน่นอนมันบังอยู่แล้วนะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์เวลายกขึ้นไปอะค่ะ มันก็จะค่อนข้างปิดบังป้ายทะเบียนนะ เดี๋ยวผิดกฎหมายนะคะ ก็แนะนำให้ move ป้ายทะเบียนนะคะ มาไว้ในตำแหน่งใหม่ตรงนี้ได้เลยอ่าวันก่อนมีลูกค้าชาวต่างชาติบอกว่าเราสามารถไปขอป้ายทะเบียนอันที่สามได้ไหม เท่าที่หนูเช็คดูแล้วนะคุณพี่กฎหมายไทยยังไม่อนุญาตนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราทำป้ายหายนะคะ ก็สามารถที่จะไปขอใหม่ได้ แต่ว่าไม่อนุญาตให้มีมากกว่าสองชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือ ต้องทำการย้ายอย่างเดียวนะคะลูกค้าชาวต่างชาติรู้สึกถ้าหนูจำไม่ผิดมาจากสวิตนะคะ ลูกค้าบอกว่าสวิตเยอรมันไม่รู้หนูไม่แน่ใจ แต่ลูกค้าบอกว่าถ้าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะอนุญาตนะคะ ให้ไปขอป้ายทะเบียนเพิ่มสำหรับ move มาติดตรง rack ตรงนี้ได้ ซึ่งเท่ากับว่าเขาสามารถให้ใช้ rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน อันนี้หลายประเทศก็อนุญาตให้ใช้นะคะ วันนี้ก็จะมีลูกค้า ชาวมาเลเซียนะคะก็เข้ามามาจำเหมือนกันสำหรับตัว rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์ตอนนี้หนูมองว่าค่อนข้างหลากหลายประเทศที่อนุมัติอนุญาตให้ใช้งานนะคะ แต่ก็เป็นไปตามเงื่อนไขข้อกำหนดของเขานะคะ ในแต่ละพื้นที่เนาะถ้าคุณพี่จะเอาไปใช้ต่างประเทศก็ศึกษาข้อกฎหมายนิดนึงนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานนะคะ อันนี้เบื้องต้นถ้าไม่มั่นใจยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวลองช่วยหาข้อมูลนะสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ชุดด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวรับล้อนะคะ กรณีถ้าคุณพี่ขนมอเตอร์ไซค์ที่มีล้อใหญ่นะคะ บางท่านไปเปลี่ยนล้อมาเนาะ ตัวนี้จะมีรับล้อขนาดสองไซส์ด้วยกันสีแดงก็คือเหมาะกับไซส์ล้อปกตินะคะ แล้วก็สีดำก็จะสำหรับล้อขนาดใหญ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นล้อไซส์ไหนนะคะ สามารถเลือก match ได้เลย แล้วก็ตัวกระดกหรือว่าตัวรับล้อด้านล่างเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือจะมีรูสไลด์แบบนี้นะคะ ให้คุณพี่เลือก match ได้เลย กรณีถ้าเราขนมอเตอร์ไซค์ที่มีล้อขนาดกว้างนะคะ ขนาดใหญ่ คือมันขึ้นอยู่กับตัวเส้นผ่านศูนย์กลางอะนะคะ ว่าล้อขนาดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ adapt ได้เลยค่ะ ขนได้หลายไซส์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้อาจจะต้องดูเป็นคันๆไป ตัวถาดเข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะคะ หรือว่าสะพานเนี่ยเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วยกมาประกบตรงนี้ได้เลย ก็จะมีจุดยึดน็อตนะคะสองจุดซ้ายขวา แบบนี้ให้นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเอามาประกบใช้งานได้ตามปกติเลยเรียบร้อยนะคะ แต่ละคันมีความยากง่ายต่างกันในเรื่องของการติดตั้งนะคุณพี่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องทิ้งรถไว้ข้ามวันหรอกนะคะ สินค้าก็คือสั่งผลิตตรงรุ่นตรงปกของใครของมันนะคะ แล้วก็เกณฑ์การรับน้ำหนักขึ้นอยู่กับตัวรถที่เราจะใช้บรรทุกด้วยนะคะ อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นพวกรถกระบะรถ พี พี วี เอส ยู วี บางประเภทนะคะ ก็จะรับน้ำหนักได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลกรัม แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปนะคะ บางรุ่นมีความจำเป็นต้องจอดเนาะ หรือรถตู้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรับได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็ในส่วนของ รถบางประเภทนะคะไม่สามารถทำสวิงได้ ก็มีนะแต่ว่าเบื้องต้นสอบถามมาก่อนก็ได้นะคะหรือในเรื่องของการรับน้ำหนักนะก็จะมีความแตกต่างกันอันนี้จำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าถ้าคุณพี่มีมอเตอร์ไซค์ที่ขนาดน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมีรถขนาดเล็กที่ใช้ในการบรรทุกก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะยังไงเบื้องต้นอาจจะต้องรบกวนพูดคุยกันก่อนเพื่อว่าจะได้ทำความเข้าใจตรงกันเนื่องจากว่าสินค้าเราต้องสั่ง pre-order อยู่แล้วคุณพี่ก็จะได้เลือกที่มันแบบตรงใจใช้งานได้จริงๆโดยที่ไม่ส่งผลต่อตัวรถนะคะสินค้าเป็นงาน pre-order นะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมตาม contact ที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะที่ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสำหรับตัวแร็คบรรทุกมอเตอร์ไซค์แบรนด์ แอล ดับเบิลยู ซี นะคะติดตั้งที่ร้านเจริญประดับยนต์ก็จะมีป้ายแท็ก เจ พี แบบนี้นะคะกรณีสินค้าติดตั้งไปแล้วลูกค้าไม่มั่นใจมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเรารัดถูกหรือเปล่าแน่นหรือเปล่านะคะต้องการ recheck ข้อมูลก็สอบถามมาได้ตลอดนะคะอะไหล่ต่างๆเนี่ยโดยปกติตัวชิ้นงานเองรับประกันโครงสร้างอยู่ที่หนึ่งปีเต็มเนาะคุณพี่แต่ว่าถ้ากรณีที่ติดตั้งไปแล้วมันสูญหายชำรุดนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนต่างๆอะไหล่มีจำหน่ายแยกก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะก็จะได้ เช็คราคาอีกทีหนึ่งนะคะใครสนใจก็สอบถามเข้ามาตาม contact ที่ขึ้นไว้ได้เลยขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะหวังว่าจะได้ใช้งานอย่างปลอดภัยเที่ยวให้สนุกไปพร้อมครอบครัวแล้วก็มอเตอร์ไซค์คู่ใจแบบนี้นะคะยินดีที่ให้บริการมากๆเลยส่วนใครที่กำลังลังเลอยากตัดสินใจอยู่เข้ามาดูงานจริงได้นะคะแต่ว่าทางนี้อาจจะดูในส่วนของรอบติดตั้งอีกทีนึงถ้าสมมติว่าคุณพี่อยากจะมาดูในเรื่องของงานติดตั้งงานประกอบต่างๆนะคะก็นัดวันที่เรามีคิวติดตั้งก็ได้ลูกค้าก็จะได้พิจารณาตั้งแต่ขั้นตอนการติดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงเนาะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
จอดขนาน